เรียนท่านรองนิมิตฤทธิ์ไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ท่านผู้อำนวยการหานดิเรกศิลป์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองบัวระเว ท่านผู้อำนวยการวิโรจน์เคนเหลื่อมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้มป่อย คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลาหกเดือน ของนายเมคินทัพอมรศิริผู้อำนวยการโรงเรียนวังโพสว่างศิลป์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสามที่เคารพ ผู้อำนวยการเมคินทัพอมรศิริจบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกภาษาอังกฤษ จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนนิคมสงเคราะห์พัฒนาอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม และเดินทางมารับตำแหน่งในวันอังคารที่เก้ากุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่เต็มไปด้วยความขาดแคลนมีอาคารเรียนหลังใหญ่จะใช้จัดการเรียนการสอนได้เพียงหนึ่งห้อง เนื่องจากชำรุดทรุดโทรมมากหลังคาสังกะสีถูกพายุพัดหายไปหลายจุด ฝาผนัง ผุจะพังลงมาเมื่อไหร่ไม่สามารถคาดการได้ กระดานพื้นชั้นสองผุพังหลายจุดเนื่องจากไม่มีสังกะสีมาหลายปี มีนกพิราบทำรังอยู่บนตู้ควบคุมไฟฟ้าและบินวนเวียนเสมอหนึ่งเป็นเจ้าของ ผู้บริหารสถานศึกษาคนใหม่รู้สึกอ่อนใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้าปนเปไปด้วยความงุนงงสงสัย และข้อคำถามมากมาย แต่เมื่อมองไปยังคณะครูซึ่งบรรจุใหม่ เห็นในตาใสๆดังได้เห็นดอกไม้บนซากปรักหักพังทางการศึกษา เมื่อเดินทางเข้าไปขอคำปรึกษากับท่านสพต.ถาวรภูลทาทอง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เป็นเสมือนหนึ่งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่การพัฒนาโรงเรียน ที่คอยให้คำปรึกษาหารือปรับทุกข์และให้กำลังใจ เดินทางเข้าไปพบท่าน ผู้ใหญ่สมนึกแซ่เจียมผู้ใหญ่บ้านบ้านวังไอ้โพเพื่อขอคำปรึกษาหารือและขอประชาสัมพันธ์ถึงศิษย์เก่าและชาวบ้านวังไอ้โพ ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดี มีคำพูดคอยย้ำเตือนเสมอว่า หนักแน่นเด้อท่านผอ.หนักแน่นเด้อ ดังก้องอยู่เสมอ เมื่อสภาพแวดล้อมทางวัตถุทำให้อ่อนใจไร้เรี่ยวแรง แต่ยังมีผู้คนที่พร้อมจะเป็นเพื่อนร่วมทางเดิน พัฒนาสู่ความรุ่งเรือง ฉะนั้น จึงเชิดหน้าขึ้น แล้วก้าวเดินต่อไป เมื่อตั้งสติได้แล้ว จึงตั้งปณิธานว่าจะทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาให้ดีที่สุด เต็มกำลังความสามารถ จะเป็นผู้บริหารใจซื่อมือสะอาด ให้สมกับที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้กับเจ้าพ่อพญาแล และได้ให้คำมั่นสัญญาในวันที่มารับตำแหน่งว่า จะพยายามพัฒนาโรงเรียนที่ชำรุดทรุดโทรมให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนครั้งในอดีตให้จงได้ โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ มีบุคลากรทั้งหมดห้าคน ประกอบด้วย หนึ่ง นายเมคินทัพอมรศิริ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สอง นางสาวดวงฤดีสมอบ้าน ตำแหน่ง ครู สาม นางสาวอัชราดาสา ตำแหน่ง ครู สี่ นายปราบศึกชูเชิด ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย และ ห้า นางจันทิวาเทียมม่วง ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ธุรการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน แยกเป็นนักเรียนชาย ยี่สิบเจ็ด คน นักเรียนหญิง ยี่สิบแปด คน ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดมีดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีครูผู้สอนไม่ครบชั้น ฉะนั้นผู้อำนวยการสถานศึกษาจึงนิ่งดูดายไม่ได้ ต้องช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของครู โดยทำหน้าที่สอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตามตารางสอนและสอนแทน ในวันที่ครูเดินทางไปราชการ ส่งผลให้ทราบข้อมูลการอ่าน การเขียนของนักเรียนในทุกระดับชั้น อีกทั้งครูผู้สอนยังมีภาระงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อทราบข้อมูลการอ่านการเขียนของนักเรียนแล้ว จึงได้ประชุมครูเพื่อปรึกษาหารือหาแนวทางและดำเนินการแก้ไข นำไปสู่โครงการพัฒนาทักษะการอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย ด้วยหนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมให้ครูประจำชั้นจัดกิจกรรมการอ่านออกเสียง การเขียนตามคำบอก แต่งประโยค และเขียนเรื่อง มีการทดสอบความรู้เป็นระยะ จัดให้ครูผลิตสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียน และได้มีการทดสอบการอ่าน การเขียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชัยภูมิเขตสาม ส่งเสริมให้ครูจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่ดี และเอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการจัดประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะอนุกรรมการ เพื่อทำความเข้าใจ ปรึกษาหารือ ระดมความคิดที่หลากหลาย ขอมติที่ประชุม ก่อนเริ่มดำเนินการพัฒนาโรงเรียนทุกครั้ง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะปานกลาง และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อใช้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทำให้มีผลงานดังนี้ หนึ่ง ผู้ปกครองเกิดความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานมาเรียนเพิ่มขึ้น จากปีการศึกษาที่ผ่านมา เจ็ดคน สอง มีประตูฟุตบอล ขนาดมาตรฐานฟุตบอล เจ็ดคน จำนวนหนึ่งคู่ ให้นักเรียนได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และบริการเยาวชนประชาชนในการออกกำลังกาย สาม มีอาคารเรียนหลังใหญ่แบบอนุชอใต้ทุนสูง ที่สวยงาม สะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สามารถใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ครบทุกชั้นเรียน เป็นอย่างดี นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ สี่ มีภูมิทัศน์ที่สะอาด สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ห้า นักเรียนได้รับทุนการศึกษา ได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ และได้รับประทานไอศครีมจากผู้ใหญ่ใจบุญ หก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะอนุกรรมการ ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และชาวบ้านวังไอ้โพ เกิดความภาคภูมิใจในการดำเนินงานพัฒนาโรงเรียน และให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้ร่วมมือกับโรงเรียนบ้านวังตะเทพ จัดติวเพื่อยกระดับผลการทดสอบโอเน็ต โดยคณะครูของทั้งสองโรงเรียน ซึ่งเป็นการถ่ายทอดความรู้ของคณะครูที่ตรงกับวิชาเอกที่จบมา ส่งผลดีต่อนักเรียนและโรงเรียน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้มีโครงการ กิจกรรม การพัฒนา ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาทักษะการอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย ด้วยหนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี โครงการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โครงการพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ สู่ครูมืออาชีพ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งจะส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ในห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หลักที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากร จากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ในด้านการบริหารงบประมาณ จัดให้มีการจัดสรรงบประมาณในการส่งเสริม ให้ห้องเรียนมีวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องอำนวยความสะดวก เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สนับสนุนวัสดุ อุปกรณ์ ให้ครูได้จัดทำเอกสาร ใบงาน สื่อการเรียนรู้ ใช้สำหรับการจัดการเรียนรู้ ปรับปรับปรุงห้องสำนักงานให้มีความสะอาด สวยงาม มีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการทำงาน จัดให้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ในด้านการระดมทรัพยากร หนึ่ง ระดมงบประมาณจากคณะผู้บริหาร คณะครู ญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนพ้องน้องรัก ในวันที่มารับตำแหน่ง ได้งบประมาณเป็นเงินจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท เพียงพอที่จะทำประตูฟุตบอลให้โรงเรียน สอง ได้จัดทำผ้าป่าออนไลน์ในโครงการ หนึ่งร้อย ของศิษย์พี่สร้างห้องดีๆให้ศิษย์น้องเรียน ได้งบประมาณรวม แปดหมื่นเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท สาม ได้มีการประชาสัมพันธ์ลงในเฟซบุ๊ก เพจโครงการ ช่วยเหลือโรงเรียนยากจนในถิ่นทุรกันดาร เป็นผลให้มีนักศึกษาจากชมรมครูจิตอาสา โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินทางมาถ่ายรูป อัดคลิปวิดีโอ แล้วกลับไประดมงบประมาณ มาช่วยปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ได้งบประมาณรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท สี่ ได้มีการประสานขอความอนุเคราะห์รถขุดตัก จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ มาปรับพื้นที่บริเวณโรงเรียน ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ซึ่งประสานโดยท่านสวต.ถาวรภูลทาทอง ห้า ได้รับการประสานจากดาบตำรวจไพฑูรย์ทัพอมรศิริ จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีจิตเมตตามาทำบุญวันเกิดกับเด็กๆ โดยมามอบทุนการศึกษาจำนวนสี่ทุน ทุนละสามร้อยบาท มอบจักรยาน เสื้อผ้า และมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวในวันทำบุญขึ้นอาคารเรียนหลังใหญ่ หก ได้รับความเมตตาจากคุณครูทิพย์ถาวร เด็กหญิงสอนศิลป์ทัพอมรศิริ โรงเรียนทรัพย์ใจวิทยาคม มามอบทุนการศึกษาจำนวนเจ็ดทุน ทุนละสามร้อยบาท และมอบจักรยานเนื่องในวันเกิด เจ็ด ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะอนุกรรมการ ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และชาวบ้านวังอ้ายโพ มาช่วยรื้อหลังคาและฝาผนัง ชั้นสอง ของอาคารเรียนปหนึ่งชใต้ถุนสูง ตัวชี้วัดที่ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาในทางวิชาชีพ มีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม สัมมนา อบรมออนไลน์ พัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้ ประสบการณ์ ที่ได้รับจากการอบรม มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้รับความรู้ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ในการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียน ได้ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ใช้หลักธรรมประกอบการบริหาร มีคุณธรรม มีเมตตา มีความวิริยะอุตสาหะ ยึดหลักความถูกใจเป็นรอง ถูกต้องเป็นหลัก ใช้การมีส่วนร่วมในการทำงาน ตามหลักประชาธิปไตย ร่วมวางแผนกับคณะครู มอบหมายงานให้เหมาะสมกับบุคคล ร่วมประชุมปรึกษาหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะอนุกรรมการ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรับผิดชอบ ตั้งใจ ทุ่มเท มุ่งมั่นในการทำงาน ทั้งในเวลาราชการ และนอกเวลาราชการ ร่วมด้วยช่วยตั้งต้นงบประมาณ ในการระดมทรัพยากร เสียสละแรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ให้ความร่วมมือสนับสนุน ในกิจกรรมต่างๆของชุมชน เครือข่ายโรงเรียน องค์กรต่างๆ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ใช้หลักการเข้าใจเข้าถึง ดึงชุมชนเข้ามาร่วมพัฒนาโรงเรียน ด้วยความที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรน้อย จึงจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะอนุกรรมการ ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า เพื่อปรึกษาหารือ ระดมสมอง หาแนวทาง และช่วยพัฒนาโรงเรียนบ่อยครั้ง ได้เดินทางเข้าไปเยี่ยม คัดกรองนักเรียน ร่วมทำบุญ งานประเพณีต่างๆอยู่เสมอ นิมนต์พระคุณเจ้ามาสอนวิชาพระพุทธศาสนาให้กับนักเรียน ขอความร่วมมือผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า มาช่วยเตรียมงานทำบุญขึ้นอาคารเรียนหลังใหม่ ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยการนำเครื่องมือมาตัดแต่งกิ่งไม้ เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าทำความสะอาด ตั้งแต่บริเวณทางเข้าโรงเรียนและทั่วบริเวณโรงเรียน นำรถแทรกเตอร์มาปรับเกรดสนามฟุตบอล อีกทั้งร่วมแรงร่วมใจดายหญ้าทำความสะอาด ปลูกดอกไม้เพิ่มความสวยงามให้โรงเรียน ตัวชี้วัดที่แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียน ตามแผนการรับนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดกิจกรรมการรับนักเรียนเชิงรุก โดยการออกไปตั้งโต๊ะรับนักเรียน หน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้บริการและอำนวยความสะดวกกับผู้ปกครอง ส่งเสริมให้เด็กที่มีอายุอยู่ถึงเกณฑ์ เข้าเรียนได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ มีการจัดหาและมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ผลจากการดำเนินกิจกรรมเชิงรุก ทำให้มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเจ็ดคน ตัวชี้วัดที่เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนศึกษาต่อ ได้นำนักเรียนเดินทางไปรับการแนะแนว การศึกษาต่อของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเดินทางมาแนะแนวที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ และมีนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าเรียนในกีฬาประเภทยกน้ำหนักและกีฬามวย เพียงแต่เป็นเส้นทางใหม่ สำหรับผู้ปกครองที่นี่ จึงยังไม่กล้าส่งบุตรหลานไปเรียน จัดทำโครงการปัจฉิมนิเทศเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ก่อนจบการศึกษาจากโรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ มีผลทำให้นักเรียนที่จบการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้สมัครเข้าศึกษาต่อ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่โรงเรียนวังใหม่พัฒนาครบทั้งสามคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่สิบ ผลการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ได้จัดทำโครงการเพื่อดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้แก่ หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง โครงการส่งเสริมการพัฒนาสื่อการเรียนรู้สู่ครูมืออาชีพ สาม โครงการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สี่ โครงการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ห้า โครงการพัฒนาทักษะการคิดการแก้ปัญหา หก โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เจ็ด โครงการสร้างศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านพอเพียง แปด โครงการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา เก้า โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตลอดระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมา โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม โดยการนำของผู้อำนวยการเมคินทัพอมรศิริ ส่งผลให้โรงเรียนเกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างมีทิศทาง มีความก้าวหน้า เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีผลการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และชาวบ้านวังไอ้โพ เกิดความพึงพอใจและไว้วางใจที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ในโอกาสนี้ โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงาน คณะกรรมการที่ปรึกษา ที่ได้ให้คำชี้แนะในการปฏิบัติหน้าที่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะอนุกรรมการ คณะครู โรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ ที่ได้กรุณาให้คำปรึกษา คำแนะนำ ให้การช่วยเหลือด้านต่างๆ ทำให้เกิดสัมฤทธิผล ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นไปในทิศทางที่ดี มีความหวังที่จะเห็นโรงเรียนวังโพสว่างศิลป์ได้บรรลุตามความมุ่งหมายของการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ